สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายณภัทรแก้วกุล เป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาลสามทับเจ็ด วันนี้ พี่จะมาพูดสำนวนสุภาษิตคำว่าช้าช้าได้พร้าเล่มงามครับ ความหมายสำนวนสุภาษิตคำว่า ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม หมายถึงการทำอะไรสักอย่างควรจะทำด้วยความรอบคอบไม่ต้องรีบร้อนทำไปแล้วเก็บรายละเอียดดีๆก็จะได้ผลงานที่ออกมาดีค่ะ ตัวอย่างสำนวนสุภาษิตคำว่า ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม เช่น ในการทำงานประดิษฐ์ไม่ควรรีบร้อน ทำลวกลวกควรมีความใจเย็น เก็บทุกรายละเอียด ทำให้สวยงามค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องๆและเพื่อนๆได้รู้ความหมายและเข้าใจคำว่าช้าช้าได้พร้าเล่มงามกันแล้ว พี่หวังว่าทุกคนจะตั้งใจและมีความใจเย็นในการทำงานค่ะ หนึ่ง สอง สาม โชคชัยขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่อนุบาลสามทับอะไรนะคะ
สามทับเจ็ด
สามทับเจ็ดนะคะวันนี้พี่อนุบาลสามทับเจ็ดมี สำนวนสุภาษิตไทยนะคะมาฝากน้องๆแล้วก็เพื่อนๆคำว่าอะไรคะลูก คำว่าอะไรคะ
ชาชาลา
อะไรนะคะลูก ไหนใครจะตอบยกมือค่ะโอเค อะไรคะลูก
สุภาษิต
คำว่าอะไรคะ
สุภาษิต
คำว่าอะไรคะลูก
ช้าช้า ช้าช้า ได้พระ เล่มงาม
นะคะลูกวันนี้พี่อนุบาลสามทับเจ็ดนะคะมานำเสนอสุภาษิตของไทยคำว่าช้าช้าได้พร้าเล่มงามนะคะก็คือว่า เวลาเด็กๆจะทำอะไรนะคะไม่ว่าจะทำงานศิลปะเขียนหนังสือหรือว่า ทำงานที่ คุณครูให้ทำนะคะเด็กๆก็ต้องทำอย่างรอบคอบใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนนะคะลูกแล้วผลงานที่เด็กๆทำออกมาก็จะเป็นไงคะ ก็จะเป็นไงคะลูก สวยงามถูกต้องแล้วก็ดีด้วยแต่ถ้าเด็กๆโอ้ยคุณครูให้ทำงานประดิษฐ์หรือทำงานศิลปะเนี่ยรีบเลยรีบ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  ทำไปโดยเป็นไงคะใจร้อนผลงานออกมาก็จะเป็นไงคะ สวยไหมคะ ไม่สวยนะคะเรียบร้อยไหมคะ ไม่เรียบร้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆสัญญาได้ไหมคะว่าเวลาจะทำงานอะไรก็ตามเด็กๆต้องเป็นไงคะ ใจเย็นอะไรอีกลูก รอบคอบนะคะค่อยๆทำแล้วผลงานของเด็กๆก็จะออกมา ยอดเยี่ยมสวยงามนะคะแล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่นวลสามทับเจ็ดมากเลยนะคะที่นำสุภาษิตดีๆมาฝากกับเพื่อนๆน้องๆในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ อุ้ยไม่ได้ยินเลยเดี๋ยวพี่ไม่
สวัสดีครับสบายดีไหมหรือใครจับ เหมือนเธอจะซึมเหมือนเธอจะเซ็งเหมือนเธอเบื่อ เห็นเธอเหนื่อยใจเห็นเธอหมดไฟและเป็นห่วง ฉันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอก เห็นเธอหมดแรงเห็นเธอแสดงท่าทางเอื่อย เห็นเธอหมดใจเห็นเธอถอดใจและจะอยู่ ให้ลองเปิดใจหาชาคนดีออกออกออกมาเต้นรำด้วยกันรอตรงนี้รออยู่นะ ลีลาสุดลับเธอโชว์ออกมา ออกมารำร้องเรามาเซ กัน ออกมามองซ้ายออกมามองขวา ออกมาซอยเท้า ออกมาตามหา ออกมาเติมยิ้ม ออกมาเจอฉัน ออกมาหาความสุขกับฉันมาเจอทางนี้ ออกมามอง ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา ออกสายแล้วร้องเพลงดังๆ
ค่ะลูก เรา
ร้อยใจโชคชัย